ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทางแฟนช่องแฟนเพจนะคะ วันนี้เนาะแอดมินนะคะก็มาอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุ่นนะคะท่านผู้ชมนะคะก็มาถวายนะคะข้าวแล้วก็กับข้าวแล้วก็ผลไม้นะคะ พร้อมกับแอดมินหญิงนะคะแอดมินมีกับข้าวนะคะแล้วก็ผลไม้อ่าแอดมินก็แอดมินหญิงนะคะก็ได้ผลไม้มาด้วยเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะอ่าก็คือแตงโมนะคะที่ปู่ชอบนะคะสมัยก่อนไม่มีสารพิษนะคะ เอฟ ซี นะคะมาถวายให้ปู่แล้วนะคะ ก็ขอโชคลาภกับปู่นะคะ ด้วยการจุดธูปนะคะ ขอสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลเพื่อปู่จะให้โชคลาภกับแอดมินแล้วก็ เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นไปดูเลขธูปพร้อมกันนะคะ เอฟ ซี คะค่ะขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้จับภาพแอดมินเนาะค่ะก็ถวายข้าวให้กับปู่แล้วนะคะผลไม้นะคะ แล้วก็ลูกผึ้งอ่อนนะแล้วก็ของหวานนะคะ เอฟ ซี เนาะค่ะถวายให้กับปู่นะคะค่ะวันนี้ก็ให้พ่อแม่นะ เอฟ ซี แล้วก็จุดธูปขอโอสามมาแล้วนะคะ ตัวหนึ่งตัวแรกนะคะขณะที่แอดมินนะคะก็จุดธูปแล้วก็ถวายกับข้าวให้กับปู่นะคะ เอฟ ซี ได้ยินเสียงผึ้งนะคะอะพอสักพักนะคะหายไปแล้วนะคะ พอดีเอาผึ้งมาถวายนะคะ ลูกผึ้งเนาะตอนนี้เสียงผึ้งนะคะหายไปแล้วนะคะ เอฟ ซี หลังจากที่ถวายไปแล้วสักพักนะคะไม่ถึงห้านาทีนะคะ เสียงผึ้งที่ได้ยินอยู่ต้นไม้นะคะ ก็หายไปแล้วนะคะควันธูปสามหกเก้าค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะอธิษฐานขอปู่นะคะ แล้วก็จุดธูปเสียงทายนะเลขชัดมากนะคะสามหกเก้านะหรือว่าสามหกหกหรือว่าสามเก้าเก้าก็ได้นะคะสามหกเก้านะคะ เอฟ ซี นะคะถวายให้กับองค์หลวงปู่สวงนะคะ แล้วก็แปลกจริงๆนะคะ หลังจากที่ถวายผึ้งนะคะ แต่ว่าแอดมินไม่มีเสียงไม่มีภาพเสียงนะคะ เพราะว่ากำลังจุดธูปบอกปู่ แต่ว่าได้ยินเสียงผึ้ง แต่ว่าจะพูดอยู่ในคลิปของแอดมินหญิงนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดมินได้ยินเสียงผึ้งนะคะ พอสักพักเนี่ยแอดมินไปฟังดูอีกนะคะ ก็ไม่มีนะไม่มีเสียงเลยนะคะค่ะก็ขอให้เป็นเลขมงคลนะคะ ให้ เอฟ ซี นะคะได้รับชมนะคะสามหกเก้านี้ขอให้เป็นเลขที่ปลดหนี้ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมนะคะ เป็นแนวทางของแอดมินเองแล้วก็หลวงปู่นะคะ ขอพรหลวงปู่นี่แหละ ขอพรหลวงปู่สวงนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อให้กับ เอฟ ซี นะคะที่รับชมขอให้ได้โชคกันทุกคนนะคะ ขอให้รวยๆนะคะ ค่ะเสียงผึ้งนะคะก็จะอยู่ต้นไม้นี้นะคะ เอฟ ซี นี่ อยู่ต้นไม้นี้นะคะไม่มีเสียงแล้วนะคะ หลังจากที่แอดมินถวายเสร็จนะคะ มาฟังดูไม่มีไม่รู้ไม่เห็นรังด้วยซ้ำไปได้ยินแต่เสียงนะคะ เอฟ ซี พยายามมองหาอยู่เนาะ แต่ไม่เห็นรัง ได้ยินแต่เสียงและสักพักเสียงนั้นหายแล้วนะคะเสียงผึ้งหาย แสดงว่าปู่รับรู้นะคะว่าท่านได้ฉัน ลูกผึ้งอ่อนๆนะท่านผู้ชมนะว่าเป็นของป่าเนาะ ที่หลวงปู่ชอบนะคะมันหายากมากนะคะ ค่ะรูปภาพที่แอดมินเห็น อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกแหละนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินเห็นอย่างนั้นนะคะเห็นแบบนั้นเนาะ รูปภาพจะมีสองฝั่งนะคะ คือณช่วงนั้นเห็นหลวงปู่แบบเหมือนหันหัว แวบหนึ่งนะคะแวบเดียวนะคะท่านผู้ชม นะคะแล้ว แล้วล่าสุด
เอาเท่าใดก็ได้อธิษฐาน
แล้วล่าสุดนะคะที่แอดมินมองเห็นรูปภาพนะคะที่ วัดสนสัทธารามนะคะรูปหลวงปู่สวง นะคะที่อยู่ในกระท่อมนะคะก็ ทั้งๆที่ไม่มีลมนะคะก็จะเป็นรูปภาพ
เอาเด้อร้อยสองร้อยปีก็ย่านให้โอเคหูเฒ่าเด้อลูกเอ้ยให้ตาสดใสคือคนสาวหน่อยจริงๆเลยเด้อ
เคลื่อนไหวนะคะท่านผู้ชมเนาะ มัน มันไม่มีลมนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ อันนี้ก็คือถือว่าปู่ให้ให้เราเห็นนะคะให้ให้แอดมินเห็น
สองสามล้านสิบล้านยี่สิบล้าน
นะคะเอฟซี เนาะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะคะ เอฟ ซี เนาะ ก็ มันไม่ได้มีทุกคนนะคะที่จะเห็นง่ายๆแบบนี้เนาะ ค่ะหลวงปู่สวงก็ถือว่าเจ้าแห่งโชคลาภแล้วก็ทำปาฏิหาริย์ให้เห็นนะคะ ทำให้เห็นนะคะหลายคนต่อหลายคนแล้วนะคะตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะแต่อันนี้แอดมินมองเห็นนะคะเอง ในรูปภาพนะเกิดท่านหลวงปู่อยู่แต่ว่าไม่เคยเห็นหลวงปู่นะคะ อ่า จริงๆนะคะเป็นรูปภาพจริงๆแล้วก็ไม่ได้เห็นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะก็ ถือว่าโชคดีนะคะที่ได้เห็นนะคะ เอฟ ซี ค่ะวันนี้ลูกหลานถวายกับข้าวให้นะคะ
ปลาดุกก็มี
ก็ ให้โชคลาภ เอฟ ซี ด้วยเด้อนะคะปู่ แอดมินก็คือหนูนะคะเป็นคนหาแนวทางให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะทางช่อง แฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะ ขอให้ยอดวิวขึ้นเยอะๆนะคะสำหรับ หลวงปู่นะคะ ช่วยลูกช่วยหลานด้วยนะคะปู่ นะคนก็มาเยอะเลยนะคะเดินทางมาเยอะเลยนะคะ เอฟ ซี นั่นน่ะ
ปลาสวายก็มีปลานี่ก็มี อ่ะพี่เต้า
ค่ะวันนี้วันอาทิตย์นะคะ เอฟ ซี คนมาเยอะมากนะคะ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นะคะกระท่อมละสังขารวันดุล หลังจากที่สร้างกระท่อมเสร็จนะคะ วันสองวันไม่มีคนมาเลยนะคะ พอเปิดพิทัศน์ทำพิธีเปิดถนนนะคะ ให้คนเดินนะคะท่านผู้ชม นะคะเนี่ยมีรถมาเยอะเลยนะคะเนี่ย มันจอดได้ทางเดียวเด้อนะคะ เอฟ ซี เนาะ ต้องรอดินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จะเอามา ถมข้างล่างนะคะเพื่อที่จะให้รถเข้าไปจอดนะคะข้างล่าง เหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี เนาะตอนนี้ก็ถนนมันสูงนะคะ ก็จะ ลงยากลำบากนะคะท่านผู้ชมนะคะ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ตรงกสิณไฟหลวงปู่สวงนะคะ เปลวไฟของหลวงปู่สวงนะคะ เอฟ ซี ก็จะมี เอฟ ซี ของแอดมินมณีนะคะที่ แอดมินถ่ายลงไปแล้วนะคะ ก็จะเห็น ตัวเลขตัวเด็ดนะคะ แล้วก็บางคนก็เห็นแมว นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อเพราะว่า เอฟ ซี เม้นมาเนาะ บอกว่าเห็นแมวนะคะ แอดเวลาไปกระท่อมละสังขารอย่าลืมไปถ่ายกสิณไฟให้ เอฟ ซี ดูด้วยนะคะ อันนี้แอดมินก็ส่งให้ดูแล้วนะคะ มันจะเห็นเป็นเลขเก้านะคะ ท่านผู้ชมอยู่ใน ปืนนะคะ
อ่านั่นยังแฝงอ่ะ
อ่าเองแปลเองแล้ว
ห่อนห่อนโอ้โห
แต่ก็หมู่คน
ไก่กินอยู่
ปูน คนยา หา
ก็นึกว่าจะสิมา
บ่แล้วบ่แล้วมันตื่นเลย
มาจังไหนส่วนลงมันว่ามันแกงหัวมันบ่ไป
พอดีเลยฮะเตะฮะเตะมันจุกไข่หน่อย
มันบ่ไป
หัวมาบ่ลง
รอรถแล้วว่าสิลงบ่ลง
ไป นั่นเออ มันก็ดีดีแล้วรถเต็มสปริงดีโพด
เขาขี่รถตามด่างโอ้เด้งเด้งเด้ง
หลามมันยังอยู่
ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชม ขอให้โชคดีรวยๆกันทุกคนนะคะ ทางช่องมณี channel แล้วก็ทางแฟนเพจนะคะ ขอให้ทุกคนที่รับชมขอให้โชคดี รวยรวยรวยนะคะ แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ